เมียมา
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พอๆกับซ่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องวันนี้กามาหับของฝากจากพี่สาวใจดีคือเก่าเนาะ ได้หับเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิมาแกะอยู่เพื่อนว่ามันเป็นหยัง กะก่อนอื่นเบิดกะขอบบุญขอบคุณพี่สาวใจดีหลายๆเนาะที่เมตตาสงสารเฮาขอบบุญขอบคุณหลายๆ ปลื้มพี่น้องบ่ฮู้สิเว้าจังใด แล้วก็มีเซอร์ไพรส์พี่น้องมามื้อนี้ ผัดมาได้ของแม่น้องมินนี่นำ โหลดกะแล่นไวแท้ เพิ่นสิไปไสอันนั้นน่ะ
เฮ็ดใบประกอบนะ
เออ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มารับเอาของฝากคือเก่าพี่น้องจากเอฟ
มาละบ่
ซี อันนี้นะบ่แม่นของเฮาเด้อพี่น้องอันนี้นะ
บ่แม่นของเฮาพี่น้องของไผเฮ้ย
<laughs> ของแม่น้องมินนี่อันนี้นะ
ของแม่น้องมินนี่
ของเฮานะแม่นแต่ตัวนี้ของเฮานะ
มา อันนี้ของเฮาเนาะพี่น้องเนาะอันน้อยนี่อันของใหญ่น่ะของแม่น้องมินนี่
อันนี้นะของแม่น้องมินนี่มาพร้อมกันพี่น้องเอ้ย
มาผัดมาเจอพี่น้อง เฮาบ่ได้ตั้งใจว่าสิมาเอาของเพิ่นไดเฮาตั้ง
เออเฮาเอาแต่ของเฮาสิล่ะ
เฮาตั้งใจว่าเฮาน่ะสิมาเอาของเฮา
แล้วเพิ่นเพราะว่า
มามาเจ้าของอันเจ้าของไปรษณีย์น่ะพี่น้องผัดเอามาลงให้เอ้างง
เพิ่นว่าแม่นบ่ซื้อนี่เพิ่นว่าได้
เฮาว่ะมันบ่แม่นของเฮาเฮาว่ะ เขายังว่าแม่นพี่น้องเอ้ยมาเถียงกันเราว่าแม่นเราว่าเฮาว่าบ่แม่นของมันบ่แม่นสื่อนี่เนาะ
ของเฮาแล้วมันมีแต่ตัวนี้เนาะพี่น้องก็ว่าบ่แม่นแล้วเนาะอันนี้เพิ่นของแม่น้องมินนี่เพิ่นอันนี้นะ
เฮาเฮาเลยโทรหาแม่น้องมินนี่อย่างเร่งด่วนว่า มันใส่ของเธอบ่เธอบอกว่าใส่เฮาเลยหับถือมือให้เนาะพี่น้องรอเบิ่งรอส้มนำกันว่า
มันสิเป็นหยังของเพิ่น
มันสิเป็นหยังข้างในของมันนี่ ในกระตาหล่นหาไหนอีหยังให้
อันนี้นะพัก
ผักกระโดน
กระโดนอันนี้ฝา
เฮาแวะซื้อปลาตั้งแต่ข้ามาบ่ ป้าเพิ่นไปเก็บผักมาให้ โอ้เป็นตาสิบ่รอดเถอะเนี่ยท่าย่างก็ได้
อ่ะพักขมิกเขาก็ลากเอาอีก
บ้านยาก เฮ็ดเรียนหมอวิชาดำดินนำหมอสังวาน
ลงข้างล่างเลย
เอ้าผักอีหยังอันนั้นน่ะ
เฮ้ย ผักตกน้ำ
หมอสังวานมันน่ะห้อยปางหันดี
อันนี้ผักขมิกอันนี้ก็ได้ เขามีวนดำบิดเลย
อืม
ฮะ
ได้รับของไปที่เรียบร้อยพี่น้องเฮาก็สิได้เดินทางเมื่อเลย
เฮ้ยยางเขาไปมาแล้ว
ฝนก็สิตกแล้ว
ยางเขาไปมา
อันนี้อันนี้คือของของเฮาพี่น้อง พี่สาวใจดีเพิ่นฝากมาให้ ขอบบุญขอบคุณละลายที่มี ใจเมตตา อันนี้นะของแม่น้องมินนี่ เมื่อเราเบิ่งเราชมนำกันว่า คือหยัง เอาป้าเราสิฝากอยู่
ครับ
ป้าเจ้าสิฝากเมื่อยุ
จ้อยเขาไปเอาในในเฮือนว่า
ยังยังเป็นกูอยู่ มาเบิดบ่ เออ
อันนี้คือเฮือน เฮือนป้า เฮือน เฮือนแม่ย่าของป้า เพิ่นสิไปในบ้าน อันต้นผักกระโดนน้ำ ที่สามีเขาเก็บ พอน้องแท่นอยากปลาเขาก็เลยแวะซื้อปลาปลานิล ตัวบักใหญ่ ยังอะนะ
เห็ดปวกเถา
เห็ดปวกเถา ฝากมือให้แม่ย่าหอยใส่เขามันเอามันจังสิบ่แตก
เก็บหาเก็บซิปเลย
เฮาก็สิเดินทางเมื่อเนาะพี่น้องเมื่อเราลุ้นนำกันอยู่เพื่อนว่า ในกล่องนะมันสิเป็นหยัง นะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้อง สบายดีอีกรอบพี่น้องมาหอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยแทนแทนแทน เฮาสิมาเกพี่น้องบัดนี้ ส่งของให้แม่น้องมินนี่เรียบร้อย เฮาสิเฮาสิเกะ เฮาสิเกะเฮาสิเกะเบิ่งว่ามันเป็นหยัง ก่อนสิแก้กา ขอบบุญขอบคุณพี่สาวใจดีเนาะ ที่เมตตาส่งค่าตั้งกล่องมาให้เฮาขอบบุญขอบคุณหลายๆขอให้พี่อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยร่ำรวยในหน้าที่การงานเด้อพี่เด้อ อือหือ ห่อดีขนาดพี่น้อง แทนแทนแทน นี่คืออะไร วิธีใช้รีโมทบลูทูธ เปิดสวิตช์ด้านข้างรีโมท เปิดระบบบลูทูธมือถือของท่าน แต่ค่าตั้งกล้องมันยังมันคือมีมีรีโมทนำพี่น้อง รีโมท อีหยังคือมีรีโมทน้องแคท ออกมาเลยพี่น้อง แทนแทนแทน เบิ่งหูพี่น้องก็คือสิหูแล้วเนาะ จะเอ๋ ขาตั้งกล้องพี่น้อง โอ้ยเอ้ย มุนนั่นนี่บ่พี่น้อง
มันตกขนาดจะเอื้อนเมื่อวาน เห็นอยู่ด้านนี้นะไทย น้ำลายได้ ได้ถึงเก่า
นี่พี่น้องประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้มันอยู่ในใสเหรอ ขาตั้งกล้อง ได้แล้วพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณพี่หลายๆ ที่เมตตาและก็สงสารเฮาเนาะ เฮากับบุหูสิเว้าจังไดพี่ ตื่นเต้น ตื่นเต้นและก็ ปลื้มพี่น้อง บ่เคยได้ เอามันมีถ่านพร้อม อันนี้สงสัยเป็นถ่านรีโมท คือซีเมน เอ้ย นี่คืออะไร ขอบคุณขอบคุณพี่อีกครั้งหนึ่ง ใส่อะไรเนาะบัด
เขาหายลาไปได้ลงมา ลงมาหลับเงินเดือนบ่
อืม ในนี่มันมีถ่านแล้วพี่น้อง สงสัยยามันเบิดก็เลยแถมมาให้ แต่หับของแล้วเด้อพี่ ขอบบุญขอบคุณพี่หลายๆ ขอให้พี่มีสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรง เจริญในหน้าที่การงาน
พอจับแล้วสองตัวน่ะต้นต้นต้นนี้ก็
อายุมันคนยืนร่ำรวยร่ำรวยเด้อพี่เด้อ
ใจนี่
ขอบคุณขอบคุณหลายๆ คลิปหน้าพอกันใหม่เนาะพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคน
ก็ก็คือเกลือคือเจ้าบ่ได้พออาทิตย์ดอก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแคทในเด้อพี่น้อง
มื้อหนึ่งสามเวลา
ที่สำคัญก็อย่าลืมรับส้มเนาะพี่น้อง
สี่เวลาเทื่อละ โลหนึ่งได้พอเกลือสองเกลือ ไปมาเบิดห่านบักคงน่ะเบิดนี่ลาปานใดว่าสิ
สบายดี